ค่ะวันนี้เราจะมาชมบ้านกระต่ายกันนะคะเดี๋ยวมาชมกันเลยค่ะ
แม่ไม่งั้นก็ต้องขึ้นจด
ห้องอันนี้เป็นห้องนอนนะคะ อันนี้ก็เป็นกระเป๋าเดินทาง นี่ก็เป็นเตียงนอน ตัวนี้เป็นแม่ชื่อว่ากระรอก ค่ะ และตัวนี้ก็จะเป็นบันไดนะคะเดี๋ยวเอาออก ก็จะมีเป็นเก้าอี้นะคะ เก้าอี้แล้วก็จะมีโต๊ะอ่านหนังสือ ก็จะเป็นลิ้นชักเก็บดินสอไว้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็ไม่ได้เก็บอะไรนะคะ แล้วตอนนี้ก็เป็นขยะ และตรงนี้ก็เป็นรองเท้าบูทนะคะ เป็นของวัตเตอร์ไฮ อันนี้ก็เป็นรองเท้าใส่อยู่บ้านเฉยๆนะคะ และอันนี้ก็จะเป็นบันไดนะคะ และข้างล่างนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะคะ ก็จะมีเป็นอันนี้เป็นลูกชื่อว่าโบ นะคะ และตรงนี้ก็จะเป็นกระทะนะคะ แล้วก็จะมีเตาอบนะคะ นี่นะคะก็จะใส่เป็นเค้กอยู่นะคะ และตรงนี้ก็จะเป็นซิงค์ล้างจานก็จะมีซิงค์แล้วก็อ่างล้างจาน ค่ะแล้วตรงนี้ในนี้ก็จะมีเป็นท่อนะคะ ท่อน้ำ แล้วก็เป็นเขียงมีมีด มีน้ำแล้วก็มีปุกกี้ แล้วก็ในนี้ก็จะเป็นขนมคุกกี้กับ ขนมคุกกี้แล้วก็จะมี ซาลาเปา น้ำขวดละไม้เค้กก็น้ำแล้วก็ นมแล้วก็เป็นหม้อนะคะ หม้อเราก็ใส่อะไรเดียว อะไร
ข้าว
ใส่ข้าวไว้อยู่นะคะ และตรงนี้ก็จะเป็นประตูนะคะ สามารถเปิดได้ด้วยค่ะ เปิดยากนะคะเดี๋ยวเปิดให้ดูค่ะ นี่ค่ะ เปิดอย่างนี้นะคะ แล้วมาดูห้องต่อไป ขอโทษค่ะมันตก
เสร็จแล้วอะ
ห้องต่อไปก็จะเป็นที่กั้นนะคะ และนี่ก็เป็นที่มอง พวกไอเนี่ยค่ะ เป็นหญ้าค่ะหญ้าสนามเด็กเล่นนะคะ มันก็มองอยู่นะคะ อันนี้เป็นลูกชื่อว่าหัวใจนะคะ <coughs> ชื่อว่าดาวหัวใจนะคะ และตรงนี้ก็จะเป็นผ้าเช็ดเท้า แล้วก็จะเป็นลูก ที่ขัดพื้น อ่างล้างหน้านะคะ แล้วก็จะเป็นที่เช็ดมือแล้วก็เป็นทิชชู่ และตรงนี้ก็จะเป็นหัวส้วมนะคะ
เป็นอะไรจะคู่
มันต้องเรียกว่าหัวส้วมแล้วก็เป็นหัวส้วมนะคะ
อ่า
เปิดได้2ชั้น นะคะนี่นะคะ ตรงนี้เป็นผ้าเช็ดเท้าส่วนตรงนี้ก็เป็นประตูเปิดปิดนะคะ และตัวนี้ชื่อว่าเป็นลูกนะคะ ชื่อว่ากระต่าย และห้องต่อไปเป็นห้องนี้นะคะ ก็จะเป็นเก้าอี้เมนูแล้วก็จะมีที่กดนะคะ สามารถปิดเปิดได้ ตรงนี้ก็เป็นตู้เก็บของ แล้วก็เก็บผักอยู่นะคะ ขอโทษค่ะ
ตู้เย็นไม่ใช่หรอ
ผักนะคะ แล้วก็จะเป็น ที่เก็บของ อันนี้ไม่ได้ใส่อะไรไว้ แต่อันนี้ใส่พวกผัก ผลไม้ อันนี้ก็เป็นเก้าอี้นะ และต่อไปตรงนี้ก็จะเป็นห้องกินข้าวนะคะ ก็จะเป็นเก้าอี้ แล้วก็เป็นรูปดอกไม้ เห็นไหมเห็นรูปดอกไม้อยู่ตรงบนหัวเก้าอี้ไหมคะเนี่ยค่ะ นะคะ เป็นซาลาเปาไก่จานแล้วก็มีปลา แล้วก็จะมีเค้กที่วางของก็จะเป็น อิ่มเค้กแล้วก็จะเป็นกับข้าว แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นที่เก็บของนะแต่มันเป็นกบเหลา
แม่ต่อไปหนูรีวิวได้แล้ว
นะ แล้วสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย